มา่สูงฮะพีดอกเท็นหลายรายการดังของรายการเสียนไปลอยจากเมายปอกกันสองหมือนเนี่ยเข้าคาบด้วยอินเทียงว่าปอจันมีหลายตับมากมีหลายตับของเย่าก็อยู่ดีละหลายเขียเสังเรว่าอําถอยอําทอนอํากูไทยอํากูมันอํามีอําพับ ยอมครับผมเไยหาเงื่งบันหาอ,องดีเจ้ไหนตีใดเข้าํามาตัวแบล็กเหมือนก็ตั้งหลังว่ามีสังมีหลายตับกองหลายตับมากเจ้ไหนเอปตีดอ่านางหลายวอนนั่งสุดเท้าขามาตวัวโหปังูหยดตีได้ว่ามีหกตับกล่องหกตับกลองหนึ่งตับกลอง ก็เลยมีอยู่เก่าปากก็อะไรคมดั้งหกตับกอง้อนนับเป็นต่อหนึ่งตับกองําได้มีปากหาสิบโมกันหกตับกองเดีมีอยู่เก่าปากตับมาพอขามาโดยมีสามตับมาเมื่อดนังว่าอุบังอุยยอดก็มีตับมาหนึ่งตับมาเหมือนกัน เฮอก็มีหนึ่งตับมาสืบเสนั่นปีดอหุบันเทน่าไรไา้หลงก็มีหนึ่งตับมาปมาอกว่าสามองตีได้มีกว่าสามตับมาภายเตตับมาหน้าในจะมีตับก่องถ้า,าม,มีหลายตับกองเ่ะละมีหกตับกล่องเอออนี่ก็เลยมาต่อไตใครนี่นีดอหค่ะาลอยดองเสียนไปตึดจันหนุ่มเทาเงาไหล ข่าวเงาแล่อันผู้รองดังจะไในมาโต่อไตใครนี้พี่น้องเขาขาเอาไว้บ่าปอขา,ามาด,ด้วยตีหูบางหูย่อดหกดับกองดับกองเจ็ดหนึ่งหนึ่งดับกองเจ็ดงสองดับกองเจ็ดงสามดับกองเจ็ดงสี่ดับกองเจ็หงห้าและดับกองเจ็หนึ่งอยู่ภายใต้ดับมาก chết chết thật án này hữu bằng hữu dụng bị đỏ lắm lại nắm mày cầm này hậu khả mà tôi khai lục đáp con chết nâng sống đáp con chết sống sống đáp con chết sống sáng đáp con chết sống sỉ Tập con chết sống hạ Tập con chết เจเจอ่าเจเจปอันนี้ขครลู้อะไนสองับมาเยี่ยาลีงามกันในข่าขคาบด้วยปุยออกหิมปุ่มกระมห้นกองมูปบิดอคาเดหุ่ยคุยออได้มีตัปของเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูย์สองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนยสี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หก อยู่ภายใต้ตับมาเจ็ดเจ็ดสองอะไรมีสามตับมาเขาอยู่ไหวสามองค์ดีมื่อหนังรายการหลานี้มือไกลว่าหนึ่งหูบางหูยอดสองไข้หลงสามหยุยออกเอ็นเฮียงสิบแปดตับก่็มีอยู่ดีสองเฮงเจ็ดปากก็หนึ่งตับมามีเก้าปาก ก่อ่นด้เอันพี่น้องว่าปอดจันอันนี้ว่าปอดจันอะไรที่เข้าขา่ากันอันปักผิวจอมลอยบูไกา่ากว้างือึมินหาะลอยถุยเที่ยงหลายหลายตับเนจับชื่อในเข้าขา่าทีได้หันไว้ว่าอินเคียงอ่ำง่ายเหมือนกันซึ่งในสองเหง้าสามเหงห้าเพราะว่ามาขับเจียนใหญ่ปักดอกลักเฮ็ดตับดีงาม แต่พอดีวมาป่นมุ้ยอะไรง่ายๆนั่นปีนอกเขาา้าขาตีเลยวุ่นกันเอนเออันนี้เชียงเยอะลงก็เลยว่าอันอยู่ไห้เตรียมเบอร์ปานขินยุน่นถึงมายามเดี๋ยวเจอไหนกูก็บดีตจ้องกันซึกว่าปอาจานคำพองเลยตีัดว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหว่วยเออเนี่ยว้ยกับ เพราะว่าดังสิง่งปราชเนี่ยเขาห้องว่าหนึ่งเจหนึ่งบอกว่าอ่าเสงครับในบางสังนนกบางสังมาปราช์ดังสิ่งต่างๆในหนึ่งเจ็ดหนึง่งอ็นเทียง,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 ยง,ง,ยงเขามีเหมอกกันได้พอขามาตัวอันว่าอยู่ไว้น่านเนี่ยส้ามเป็นดีสูงส้าเป็นลอยสูงลอยที่เละจันลอยที่เลยสูงก็ว่าอยู่ไปนน,น่นอย เฮ็ดสังเลยว่าเกือกอยู่ที่สูงลาปงแดกมันว่าคืออยู่สิบก่อต่อสู่เป้นไรใครจำบูปะกวนเท่าไหอย่ากีว่าเอากลองขึ้นละ่ะไปขึ้นร้อยๆกุยก่ยังคือเจอันไปยามึ้นร้อยตีอ่ำปองใจตีดด้อันไห ป้อขาบดไวได้เดี๋ยวผังคงห้าหิมผังคงหดถึงมาคุยโอห,าาโหาโอ้าคายหลงห้าอุป่ังนอยอดหา้าหนีจับไทยกว้างืฮิมินหา้ยาย่อก็ลอยทุนจีได้เป็นร้อยอันสูงจันหลายๆ พีน้องขาดียามได้ยิยนใจมูห้องความบาบไม่า,าวุ่นผาจับต้องลอยถยุยโอ้ยโอ้ยนี่ฮะเป็นปีาา่น้องกันยามโหนกันมากอะไพียวันะลอยถุยได้มีจึงมีเสียงเอากมาหึงเดเมื่อปนานใจมูก็ได้ห้องความบาปผัดเอาไว้ลองได้ยามเดียวพผด็จมาอยู่อันนี้ก็เรียกว่มมาเป็นปีนว่าก็จะเอ็นเฮียงเขาได้เขาได้อยู่กว่าที่ พาหกสิบต่อหนึ่งตับห้าบางตับใน,นอยู่กันเจ็ดแปดกก็มีเนีน่ยในเปิดตัดสิบสินันกว่าเหตุการณ์สิบสินันกว่ากล้าทายตัดไม่ตัดต่อห้าคุดเทคำห้าเหตุการณ์แต่อยกันหาเงินปกป้องปืนดีนาทีแต่อยู่ดาเศร้าตาเฮงมีเย็นเขียงจะได้เจียนตัวต่อสูบอะไรนั่น ดังตุกัมกวัวดูขนยาดเสียขี้มาปีดัน่นอะไรเมื่อแล้วได้เปียกว่าสามตับมาลงสิบเปี็ดตับกอนอันอยู่ไว้ในจากี่พ้อมปัลลีจื้อในอะไรเห็นเฮียงว่าตีปางสร้างนั่นได้เข้าอยูย่ยามว่าได้มีหูหมื่นมันอะไรเปลียนกว่าซึ่งอันเบอรเดลารว่า,ม,ามีสองหมืนนมหม่นเนอร์สามหมื่นเนอร์ อันนั้นมันเป็นการขับเพื่อเท่าอาจิตวิทยายปางตึกปลายใจตีเ,เอาเอห้าเอาน้ำห้าอยู่ดีการหลักของผู้อ่นผู้หา้าผู้ดีมีคุณพรสิรดแต่ดิทัดสารดิริลนี้คนดั้งนำว่าจงกึงงับปีดอดอะ่างไรกวยเข้ามาตัวปรจญญาอันรายการหลักว่าสิบแปดตับของสามตับมาเจอใน หนึ่งทัพของในสองวันเต็มป่าทาสิบห้าอ่านนั้นก็ตื้อขอดพอดอยู่มาทัพของในมีเจ็ดสิบห้ามาทัพของในมีหูป่าห้าเออจะไหนมันก็เปลี่ยนกว่าไรเหตุอะไรเป๊ะผีทัพของมีเปลี่ยนสิบแปดทัพของก็เดี๋ยวห้าพ่อจานในปอว่าสิบเอ็ดทักของในมันก็หันนำไม่เพราะอย่างสุภูเขียนมันหลังมันเขาจะไหนเขาได้รับว่าเฮ้สิบเปีดตับพของในอยู่ดีงายย่าย หนึ่งทับของในปักห้าสิบกเขาแทงลูกก่านแล้วนีซึกมันทำดีเลยเอาเฮียงหูเหมือนวันเสด้เยือย้อนมาว่าในอยู่ไว้ตีสูงอยู่ไว้ตีจันเร์นเอาดีไว้คึกเขียงมาเออจะได้ก็เปิงหนึ่งปุ่งเตะมันว่ามาันยืดกันปีดอกระไรจะได้เขาตีได้ถ้าสา่งหันว่าจ้างเตียมขับปัหกก้าสิบก็เลยหนึ่งตับของอ้ำนั้นก็ อางมีหกสิบเจ็ดสิบกว่ไรอันะไรเป็นการล่ามขาดห้องหูไว้อลองเต้มันนั่นพอเป็นดับกองเลยปากห้าสิบมันหลดเต็มอันนั้นก็ว่ามีสองป่าห้าเนี่ยเขาข่าวความหูอันนั้นก็อันชิงปา่าพื้นเนี่ยก็สั้างเปลี่ยนกว่าไรต่อในด้บกอง้อนนักเต็มป่าห้าสิบสิบเปดตับกองปีหน้าเขามีออกออกมา สองเหงนเจ็ปากก็หนึ่งดับมาเก,กา้าปะอันอยู่ไว้้อาหนจีจากเดือนนีน้ไตไทยตีในในเพราะว่าสิงกองสิงวัดเตียบปั้นนันมาไทยเข้ามาหา้มามันเข้ามาหา้าซึกจุ่มหลเผือขิดว่าก็ตีเลยเน่ยเห็นเฮียงตับมาอ่านเท้าขาหูจักกันว่าคุยออกคายหลง โหบ่าโหยอดสามตมาในดีเขาหลบเอ้าหออันดีในไหวตามานี้ใจว่าถอยอําถอยไหนป้อมถอยเยอะยันเฮียงว่าสองเฮงเจ็ปากจำจำสามเฮีงกอ็อยู่ที่ไรกันอยิยำมาว่าดึนเดียํยชขึ้นเรือโตสูดึเดี๋ยวฮัดมัง เฮียงซิ่งโมกันได้ง่ายบิดาหัปัญเฮียงรังไหล,หลปอฮอกาขามาตดยว,ว่าปอจานกุยนี่เอ็นเฮียงในเพราะขยเ่เสียได้ผีผีโคเขียววันให้เออพี่บิดาใจเขาวุ่นได้ที่ไหนเอ็นเฮียงปอจานว่าเลยเขาจะมีการเงินมากองสิญญามก็คขึ้นได้อะีรเขาจังฮัดลาดว่าเผาปุ่นเปลี่ยนมาในนาทีเข้าขาได้เขามี ลายเกียขีย่ไ้ใครว่าจริงเหรอเมืองนอกเมืองมายี่่ก็เขามีลายเกียอ์มันมายี่่ก็เขามีลายเกียร์ซึ่งว่าเขาเนี่มันจะตาก่อตั้งไม่เอากูคณน,นอกมึงเห็นไหนก็มันได้มีไว้ลองในปีนอกุปัญญาเท่าไหร่คนในเมืองไทยมันก็กำลัว่า พราะว่าคนลกมือก็รีสึกมันก็อยากยื้อกันตั้งว่าพวกไหนเด้หลูกันเฮียงว่าจะยืมมาเนอในก็มีกุยกันน่าจะอยู่เดียนี่คนมึงนะเสียงกันตั้งรายการเสียงป้ายหลยจ้งเมื่งวันเมื่อไรเด้อ่ันบาโตไตใครยาก็สรางสับเลียงลาดในวีดอเขาค่ว่าอินเฮียงหยอะมกเยื่อเฮสังเลยัดขิงได้ อันพม่ามนันก็มาเลทให้อุกันเวงตาขินเล็กย้อนเฮอถอยถอนบันหาตับพาอ,องตีเจเน,นเอปีดอกอนอะไรเขาก็ยุ่งย้ำตูเขาเขาก็ยุ่งย้ำเอยนเที่ยงเขาเขาก็จุ่มเนือเขียงขาเขาอ่าเหมือนสิทได้หมังจุงจ่มเสีอหมากกองก็เรียนหาหมาก,ล,กาลุงก็เรียนหาหลูกเงินก็เรียนหาเบิ่อ หลวมาวออดร์ติวุ่นเพียนการไวอยังเดียนหาเพื่อนเดียนหาซช่ไหมครับต่อที่ผิวคือเจ้าก่อเออไต่เข้าข้าบินที่นั้นปุ้ยกะว่ามใจเมียวนั่นดังตุ๊บังกูเอาดูขามอยากข้าใจเหตุสาง้างกองติ๊กตอติกสูบสูดตายก็าตายเกิดก็เกิดกะวุนเ,เกิดมาหนึ่งจัดให้ตีอยู่ไในอา,านาจักรเช่นมาที่สังใหเขาถอยได้จริงหรือว่าดิใ้ใส่เขียงหรืออะไรเช่น ฮัตต์ต่อสูงเสียดไม้มึงอยู่ยามในเบียดเสียดไนปีนอดอะไรปอกวน่องหู้ซางเนี่ยสามดียว่าไล่การอะไรเปลี่ยนไล่การว่าเออมันปั่นเฮียงว่าเออสามเดียวา่าเสีนดควยกาปอกวนยามอยู่ในึกยามพึกยามเดียบเี้ยนปะเติมมือหนูนเสีดอะไรดีคู่ดีว่าเย็นเฮียงเอียนรอ,องอ่ะซองเฮงเจ็ดปะมันอ่ำง่าย ซื้เจ็ดปากป้อไว้ก่นําไปว่าสองเฮงว่ายยอได้ลูกเพราะมันไรตีอยู่นี้ลอยดีนั่ดีปีเปียาดีกว่ามังเลยเจยดปากก้อลนแต่ให้ยิบกองกว่าสิ้นอะไรเนี่ยมันยังหยาบอันนี้เขามีสองเฮงไปปีนอโหปัญหาอะไรเฮ็ดสารอะไปอบองเลยนี้มาตับกอง ถึงจันทีว่มามีมาตับมาเยี่ยวก็อยู่ในเมืองใดนาปจาา้าไหนว่าเปลี่ยนเจ้าคืออันอยู่ในเมืองใดอันใครวันใครเมืองเสต็จขัดใจส่งปาตีเขามาในรถตดสภาย้อนหนีเมืองย้อนจีนเมืองดีมิหนอหลายเขาวุยกาวันเมืองใดมันก็ปันกอ้องวักอัมปันกอ้อมวักงึกบงึกงักงึยึดยึดยักยักเหมือนงานงงกป้าเลอปีนซสูเนี่ย มันก่อมปะอําปันก่อมปะย้อนสังเกตย้อนตัวไปมีสเตปไปมีจริงมึงหังกลัวอะไรจังเลยย้อนตีอาจุยานี่ปีโดกลยกาจุยานี่ปีโดเนี่ยมันเจอหลีฮะมันเจอหวานฮะเฮ็ดสังเลยมันปันสียเปลอปีน้องว่าเลยผู้หลีเสี่ยพอย้อนดีดีม um ันปันก็รู้เยอะเว้ออีดีรายการเนี่ยหันถึงนี้เท่านั้นปีน้องทั้งหลายพอย้อนมันเอาละมันปันะ ป้อมปันนี้คือล่ะป้อมปันหลูงขจารสิต่อสู้มันกว่าน่ะแต่ว่าได้มีเมืองเหมือนเพื่อนนะในว่าเรายืมมาน่าว่าขจารู้ว่าย้อนอปาฏิว่าก็กวายอยู่ในบิโดมันยังอําปันนะมันดาราเราได้ม่ไม้มีปมืกงปีสองหิงเปียดแต่ด้ปันปีนี้ว่าอะไรวันเมื่อได้อําปันว่ามีปีนี้กออไหน ta đi lấy má vả lục mà, hầu mà ta lấy pin nè, pin đó nó lại, cái này anh vả hơi thối, hơi thoán, po chan, dương anh vả nè, ha bì xí bì đó nè, đắp hết đắp cong, đắp khoai, đắp cong đi yên mà biển đắp chum, thì yên mà biển đắp ปจจาน,นี้มีเินเคียง,งกว่าหูหมื่นมันห้าวันตั้งนานอันนี้ก็จางเปลี่ยนเลยอันนี้ยื่องอ่านเปิ่กัท่ห้าปีตั้งนานห้าสิ 5, ปีตั้งนาไปถึงยื่อ,อ้านด้ยื่ใหม่ไปถึงอันใครได้ใครเปลี่ยนสิทยิเยาประมาณมาเฮ็ดปางกลุ่มอุกันดีห่อเดียววันจีวันเนี่ยเว่งตาคลิกเมื่อวันที่สิบเก้านมาในบิดาค่ะีุ่่ วิกาว่าออกมาตอ,ป,าอ,วอวปว่าอ่ำถวยอ่ำถวนผายป่วนเปลี่ยนมาเฮามีสุนตาได้เกียจขีมีลายได,ด้เหกันดูจะกับวงว่าเผเคยยืเขากอม,มาแล้ววันมื่อไรว่าทาารมกนาะมันได้เย็นจ้อยอำ่ำฮัตดักเสียงห้าอ่านวาลังทออีเี่ยพี่รอขากเขาเปิดด้วยก่อนนั้นวันมื่อไร อ่านจะว่ามาลาเธอะหมังจื้อหมังคือใจทุกอ่านจะว่ามาลาปันเฮียงใจว่าวกุยกระมาลาตนี้ลองตับมาลองปึงปีนอันเขาอยู่เมืงาาองใดพอจันอามาไดิฟิยนหูปางหูยอดคา้หลวงเย่ากาัากุยออมีสามตับมาหนึ่งตับมานั่นมีหกตับของเอ็นเฮียงเขามีอยู่สององเจ็ดปากกาอันนี้เอ็นเฮียงปีน้องว่าอันนี้ก็มาต่อแ่ใครเนี่ยปีนเอาเข่า,ขา เดีเปียนกว่าสิ่งอื้อมาดีตึกอยู่ห้าดีเลยถอยอยู่ห้าว่าส้ำดียยอมอยู่นี่เดี๋วถอนมันง่ายงห้ามนั่นก็ดีเชียนซึ่งเ็จตกมานขึ้นเลยเข้าอยู่มาพอหึงยา่าก็ขิยนยุ่นพอมักมันปันเข้ายากว่าปลาหม่ามิ้นองไหลเขาซ้ำเจ้เข้าถอยถอนใน้หรือ,อดีเมียนล่ะปอสูใครก็เยอะเลย ว่าจังรักความโคใน,น,นสิ่งใดจิ๋นดูโตสูอันนี้ก็จังเปลี่ยนกว่าอะไรปีนอ,นอ่นอนอันไรกูก็อดีตอยู่ย่ำได้ดีหันว่าว่า,วม,ม,วม,ม,า,วามีน้ำกระท่าเจือ่อหรือได้ไรไหยเปีนออนเขาจอยเช่ก็ปืนพีบันไล่การนั้นเลยตรงดับปีนอ่อขาวโปรแกำสองหมื่นนั่นหมือนนะมสุขา